วันนี้เสนอตอน พันธมิตรเหล็ก เรื่องราวการทูตของเขมรเนี่ยมันมีอะไรให้พูดเยอะจริงๆ เมื่อจีนที่เขมรมักพูดว่ามีความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งที่เรียกกันว่าพันธมิตรเหล็ก มันอาจจะไม่ได้แข็งอย่างที่คิดก็ได้ และถ้าฝ่ายไหนมีประโยชน์มากกว่าเหล็กอันเนี้ยก็พร้อมจะงอไปฝ่ายนั้นเสมอ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับไข่นุ้ยอีกครั้งนะครับ วันนี้ไข่นุ้ยจะมาพูดเรื่องที่มีชาวเขมรออกมาโวยวายกันใหญ่โตเลยว่าจีนเนี่ยจะเอายังไงกันแน่กับปัญหาชายแดนไทยเขมรจะอยู่ข้างไทยหรือจะอยู่ข้างเขมรเพราะวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้ก็พูดอีกอย่างนึง หลังจากที่นายหวันเหวินปินเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาได้เคยออกมาโพสต์ไว้ว่า จีนจะยืนเคียงข้างกัมพูชาในการปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างแน่นอน ในหวังเหวินปินคนนี้พอไข่นุ้ยเห็นหน้าเขาแล้วมันก็คุ้นๆหน้านะเหมือนกับว่าเคยเห็นในข่าวต่างประเทศบ่อยๆแต่พอไปหาข้อมูลก็ได้รู้ว่าอ๋อที่แท้เนี่ยท่านเป็นอดีตโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนมาก่อนนี่เองเขาคือคนที่คอยตอบโต้มาตรการกีดกันทางการค้าและเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาอยู่เสมอ เป็นผู้ที่แถลงการตอบโต้อย่างแข็งกร้าวต่อการเยือนไต้หวันของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกาและก็ยังเคยแสดงจุดยืนในการต่อต้านชาติตะวันตกในกรณีสงครามยูเครนและความขัดแย้งในกาซา ซึ่งการทูตแบบนี้ก็มีสไตล์ที่เรียกว่าสไตล์นักรบหมาป่าเป็นนักการทูตสายแข็งพูดจาตรงไปตรงมาดังนั้นเนี่ยการออกตัวแรงแบบนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าเป็นสไตล์ของท่านอยู่แล้ว ว่าแต่สงสัยท่านจะทำงานดีก็เลยได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นนักการทูตเขมร ซึ่งในการโพสต์ครั้งนี้เนี่ยทำให้โซเชียลฝั่งเขมรเนี่ยลุกเป็นไฟเลย แห่ชื่นชมจีนกันยกใหญ่แล้วก็มีไม่น้อยที่เข้ามาเยาะเย้ยถากถางประเทศไทย ในขณะเดียวกันชาวไทยก็ไม่ยอมนะสิครับ ทัวร์ลงเพจสถานทูตจีนกันยับเลย เรื่องร้อนไปถึงปักกิ่งจนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศต้องรีบออกมาดับไฟแถลงการอย่างเป็นทางการว่าจีนให้ความสำคัญกับทั้งไทยและกัมพูชาในฐานะมิตรประเทศใกล้ชิดและเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเท่าเทียมกัน หลังจากที่ปักกิ่งออกมาพูดเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์เย็นลง แต่ในมุมมองของไข่นุ้ยแล้วเนี่ยคิดว่ามันไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ของจีนดีขึ้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าในฝั่งของคนไทยก็ได้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับจีนเยอะขึ้นพอสมควรเลย ว่ามีการสนับสนุนให้เขมรมาคานอำนาจไทยหรือเปล่า เพราะว่าในก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีข่าวว่าจีนให้ยุทโธปกรณ์สำหรับการรบภาคพื้นดินกับเขมรมาแล้ว แล้วล่าสุดก็เพิ่งให้เรือคอร์เวตไทป์056มาอีก2ลำ ถึงแม้ว่าทางการจีนจะออกมาปฏิเสธว่าโอ้ยนี่ไม่ใช่การให้ความช่วยเหลือกัมพูชาเป็นกรณีพิเศษเพื่อรบกับไทยนะแต่ว่ามันเป็นการให้ความช่วยเหลือด้านนโยบายความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีกันมานานแล้ว อ่ะก็ว่ากันไป ส่วนทางฝั่งเขมรเนี่ยก็มีเสียงร้องเสียงแซ่ไม่ต่างกัน และก็เกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาว่า นี่หรือคือพันธมิตรเหล็ก นี่หรือคือพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ความจริงมันพร้อมที่จะงอไปให้กับประเทศที่ให้ผลประโยชน์มากกว่าเสมอ แล้วยิ่งล่าสุด ท่านทูตหวังเหวินปินคนดีคนเดิม ได้ออกมาโพสต์ข้อความ แต่ครั้งนี้เนี่ยมาในโทนที่เปลี่ยนไป น่าจะโดนปักกิ่งเรียกไปคุยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โดยครั้งนี้เนี่ยท่านย้ำว่าจีนเป็นมิตรกับทั้งสองประเทศ สนับสนุนการเจรจา และที่สำคัญคือ เขาเบี่ยงประเด็นไปว่ามันเป็นเพราะสื่อตะวันตกบางสำนัก พยายามสร้างความแตกแยก อ้าว ไปเวโยนซะแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยคนเขมรก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นความสัมพันธ์ของจีนที่มีต่อไทยและก็มีต่อเขมร ทั้งตัดพ้อ ทั้งต่อว่า ทั้งโกรธ ไหนบอกว่าเราเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งไง ทำไมเป็นแบบนี้ โดยความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เชิญไปรับฟังกันได้เลยครับ มาดูความคิดเห็นแรกกันครับ น้อยใจนะ ตอนแรกที่ท่านทูตโพสต์ว่าจะยืนเคียงข้างเราน่ะ หัวใจมันพองโตมากเลย รู้สึกว่าเรามีพี่ใหญ่ที่พึ่งพาได้จริงๆ นึกว่าเป็นคนพิเศษ แต่พอโดนกดดันนิดหน่อย ก็รีบบอกว่ารักเท่ากันซะแล้ว สรุปแล้วมิตรภาพเหล็กของเราเนี่ยมันแข็งแกร่งได้แค่ ในวันที่ไม่กระทบกับผลประโยชน์ของประเทศเพื่อนบ้านที่รวยกว่าของท่านนะสินะ แหม คนแรกนี่มาเวน้อยใจเลยนะครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ตาสว่างกันได้แล้วพี่น้อง อย่าไปหลงกลกับคำพูดสวยหรูทางการทูตเลย สุดท้ายจีนก็ต้องเลือกเศรษฐกิจมากกว่าอธิปไตยของเราอยู่ดี การที่ต้องรีบกลับลำแล้วไปโทษสื่อตะวันตกอ่ะมันน่าตลกสิ้นดี นี่มันเป็นการกระทำของท่านเองไม่ใช่เหรอ ยอมรับความจริงหน่อยสิว่า พวกท่านเนี่ยก็เป็นแค่นักธุรกิจ ไม่ใช่นักรบที่จะพร้อมปกป้องเราจริงๆ เรามันก็แค่หมากตัวหนึ่งในเกมของเขาเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปครับ สุดยอดไปเลย ที่แท้เรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของสื่อตะวันตก งั้นโพสต์แรกที่ท่านทูตบอกว่าจะยืนเคียงข้างเราอย่างแน่วแน่ ก็คงเป็น CIA แฮกเข้ามาโพสต์สินะ เก่งจริงๆเลยที่หาแพ้รับบาปได้เร็วขนาดนี้ ทีหลังถ้าจะให้ความหวังอะไรกับพวกเรา ก็ช่วยดูด้วยว่าผลประโยชน์ของท่านกับไทยน่ะ มันมั่นคงดีแล้วหรือยัง จะได้ไม่ต้องมากลับลำพูดให้เสียความรู้สึกแบบนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมบอกแล้วว่าอย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆ ในเวทีโลกเนี่ยไม่มีมิตรแท้หรอก มีแต่ผลประโยชน์ของชาติเขาเท่านั้นแหละ และนี่คือบทเรียนราคาแพงที่สอนให้เรารู้ว่า การพึ่งพาชาติมหาอำนาจเพียงชาติเดียวนั้นเสี่ยงเกินไป รัฐบาลเราต้องเริ่มกระจายความเสี่ยง และสร้างมิตรกับประเทศอื่นๆ ได้แล้ว ก่อนที่พวกเราจะไม่เหลือใครเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ เสียแรงที่พวกเราเชื่อใจและให้เกียรติท่านทูตมาตลอด ภาพลักษณ์นักการทูตสายแข็งที่กล้าพูดกล้าทำหายไปไหนหมดแล้ว เกียรติของนักการทูตจากชาติมหาอำนาจมีค่าแค่นี้เองเหรอ คำพูดของตัวเองยังรักษามันไว้ไม่ได้เลย ความคิดเห็นต่อไปครับ ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยก็เหมือนคนในความลับสินะ ถ้าอยู่กับเราเนี่ยก็บอกรักเสียงดัง แต่พอคนสำคัญตัวจริงของเขาโทรมาเนี่ย ก็รีบกระซิบเบาๆ แล้วบอกว่านี่แค่เพื่อนกัน เจ็บจี๊ด ความคิดเห็นนี้เนี่ยน่าจะดูซีรีส์เยอะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ถึงท่านทูตที่เคารพ ตกลงจุดยืนของท่านคืออะไรกันแน่ คำพูดของท่านเปลี่ยนไปเร็วกว่าสายลมเสียอีก แล้วประชาชนอย่างเราจะเชื่อมั่นอะไรในคำให้สัญญาของท่านได้ในอนาคต การทูตของชาติมหาอำนาจคือการพูดแล้วกลับไปกลับมาแบบนี้หรือ ความคิดเห็นต่อไปครับ คนนี้เนี่ยดูเหมือนพยายามมองโลกในแง่ดีนะครับ เขากล่าวว่า ทุกคนใจเย็นๆก่อน คำพูดก็ส่วนคำพูด แต่เรือรบเนี่ยสองลำก็ยังจอดอยู่ที่ท่าเรียมนะ นั่นคือของจริงที่จับต้องได้ อย่างน้อยการกระทำก็ยังชัดเจนกว่าคำพูดที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหน้า ความคิดเห็นต่อไปครับ คนนี้เนี่ยมาแนวเหนื่อยหน่ายและก็ปลงนะครับ โดยเขากล่าวว่า พอเถอะเลิกคาดหวังได้แล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรก และก็จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอกที่เป็นแบบนี้ทำใจให้ชิน แล้วหันกลับมาสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศเราเองดีกว่า ไปพึ่งลมปากคนอื่นลมๆแล้งๆ ก็จะมีแต่ผิดหวังซ้ำซาก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความคิดเห็นต่อไปครับ สำหรับคนนี้เนี่ยมาแนวแซวตัวเองแก้เขิน น่าจะไปข่มไทยไว้เยอะในช่วงที่ทูตโพสต์ครั้งแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โดยกล่าวไว้ว่า ถึงพี่น้องชาวเขมรทุกคนที่เมื่อวานได้เข้าไปถล่มเพจคนไทย วันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างครับ สงสัยเราต้องกลับไปลบคอมเมนต์เก่าๆกันแล้วละมั้ง มันน่าอายชะมัด ความคิดเห็นต่อไปครับ จำได้ไหมเมื่อวานพวกเราเตรียมจะบุกกรุงเทพไปพร้อมกับพันธมิตรเหล็กของพวกเรา แต่มาวันนี้พันธมิตรคนดีคนเดิม บอกให้เราจับมือกันคุยดีๆ การเมืองนี่มันเป็นเรื่องน่าตลกจริงๆ ครับเพื่อนๆ แล้วนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความคิดเห็นที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าคำพูดของชาติมหาอำนาจนั้นน่ะมีน้ำหนักแล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมได้มากแค่ไหน และสุดท้ายเนี่ยโลกของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อาจจะไม่มีคำว่าเพื่อนแท้ก็ได้ มันจะมีเพียงแค่ผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้นเอง และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้บ้าง คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไข่นุ้ยทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้ไข่นุ้ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย